นี่ยิ่งเหี่ยวเยอะ
<laughs> น้องหมาที่หมู่บ้าน
ขนาดแบบพูดว่าอ้อยมันไปพอ
ระหว่างหมู่บ้านชาวเมียนที่ปางปุลอและก็ปางที่ผาแดงก็เป็นแต่ก่อนเป็นหมู่บ้านเดียวกันเขาก็ปลูกกาแฟเหมือนกันแต่นี้ก็เปลี่ยนมาปลูก <coughs> ลิ้นจี่กันเยอะที่ปางปูเลาะ ผาแดงเดี๋ยวเราจะไปดูผาแดงกัน ฟังเสียงนกเสียงกา ดูไก่ขันชมต้นลิ้นจี่
ถ่ายรูปมันมันรับใช่ไหม
โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบ้านที่เป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนคงจะสวยแบบอีกแบบหนึ่งเนาะจะเป็นบ้านมาบ้านไม้ไผ่เนาะบ้านไม้ไผ่แล้วก็มุงหลังจากมุงคา
จะเป็นอีกหลังนึง ใช่ แต่ก่อนใครจะมาถึงปางปุเลาะเนี่ยโห
อืมแต่สมัยก่อนมันมายากสมัยก่อนคนพื้นที่คนที่ข้างล่างเขาไม่ค่อยมากัน อ่า เดี๋ยวดูสิกาแฟกาแฟเขา กาแฟกาแฟนี่เต็มไปหมดเลย โอ้มีไก่ด้วย กระพงกะเพราเขาก็มีนะ ดูสิคิดรู้ไหมทำไมน้องหมามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าน้องหมาเขา หนาวก็มานอนตากแดดอยู่ ดูแล้วดูวิถีชีวิตชาวสวัสดีครับน้องหมา <laughs> โอ้ไม่ได้มากวนกันมาทักทายกันโอ้จะเดินหนีไปไหนทำไมล่ะ สวัสดีครับพี่ย่าหยางสวัสดีครับย่าหยาง
จักนี่สาร
วันนี้วันนี้เมียประธานมาเอง
สารเก่ง
สารเข่ง
สารเข่งใส่ไก่กะ ใส่ไก่เนื่องก็
เข้าใส่กาแฟนี่
ใส่กาแฟอ๋อสารเข่งใส่กาแฟ ขออนุญาตนะ วันนี้จะมาโปรโมทหมู่บ้าน <laughs> เห็นเขาบอกว่ามีสองกรรมวิธีเหรอผลิตกาแฟ
อืม
อืม อ๋ออันนี้ทำเข่งใส่ไก่ใส่เนี่ยนะ โอ้โห อยู่บนดอยนี่อากาศดีสบาย ไม่หนาว
ไม่หนาว
ครับน้องหมา ในนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่มีเสียงเลย
หกเจ็ดคนแหละ
เออแถบนี้จะไม่เหมือนทางเชียงใหม่ที่บางจุดนักเที่ยวต่างชาติมาเยอะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เนี้ยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็คนไทยในพื้นที่ขึ้นมาเที่ยวกินกาแฟเดินเล่นอะไรพวกเนี้ย แต่พูดถึงความบริสุทธิ์การท่องเที่ยวในตรงนี้จะจะก็เรียกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะน้อย ก็เลยวิถีชีวิตเขาก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ เก็บอะไรนี่
แมงลัก แมงลักค่ะ
แมงลักบ่
แมงลักมันชื่อต้มก้อ เออไม่ใช่ต้มก้อนะแมงลัก
นี่ขนาดคนเมืองยังสงสัยกันอันไหนกอมก้ออันไหนเบาอันไหนกอมก้ออันไหนแมงลักท่านต้องเด็ดมาดมก่อน
ไหลลงไหม
วันนี้มามาอัปเดตอีกรอบหนึ่งเคยมาแล้วจะมาอัปเดตหลายๆครั้งเพราะว่าอยากจะโปรโมท <laughs> การท่องเที่ยวของชุมชนการท่องเที่ยวชุมชนของหมู่บ้าน เอ่อเอ่อชาวเมียนที่ปางปูเลาะ
เหี่ยวปลากะ
แต่บอกเลยโอ้โหโอ้โหโหวิวสวยมากเลยโอ้วิวสวยมากเลยดูวิวเนี้ย โอ้แต่มันก็ เราอยู่บนเขานะจุดไหนมันก็สวยไปหมดแหละ แต่ว่ายอมยอมรับว่าวิวสวยทุกจุดสวยสวยทุกมุม
เหี่ยวในปลานะ เอานี่ลูกเป็นยังไงอ๋อประมาณ
อะไรนะ ประมาณ ตรงไหนที่ก็ตากกาแฟอีก เดินย้อนลงไปหน่อยดีไหม
พูดเนินนั่นกับใจหมดนะ
โอ้ใช่หมดเลย
พูด
อ๋อ
ตากลุ่มบ้านกาแฟทั้งนั้นตอนแรก
โอ้หมู่บ้านกาแฟกาแฟ ปางปูเลาะ
ดูเขาล้าง
โหกาแฟดิดิกาแฟก็ตากกาแฟกัน นี่ก็คือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ เป็นหมู่บ้านที่แยกออกจากปางไม้แดงเอ่อผาแดง ที่เราจะเดิน แอดจะเดินลงไปดูเขาทำก็ไม่เขาทำไอ้ผลิตกาแฟกาแฟออกมาแบบไหนยังไง ในทางออกจากหมู่บ้าน
ลงมาเลย
เดินลงไปตรงนี้แหละคือวิถีบ้านๆวิถีชุมชน ชุมชน
จง จงสิบห้าไว้เลยอีรอ ห้า
โอ้เขาผลิตกาแฟโชคดีมากเลยมันวันนี้มาช่วงที่เขาผลิตกาแฟกันเดือน ธันวา
ไม่อย่างนั้น
อ๋อมีน้องเป็ดน้องห่านให้ดูด้วย
หาอยู่บนโต๊ะแต่แรหรอก
โอ้ เราต้องข้ามทีนะ
ทำทินนะ ไปทำทินล่ะ
ไป
แม่ชอบอยู่แถวนี้นะ
ไป
เพื่อนมา มีกี่ตัวมีสามตัวเนี่ย ลูกมัน
แอมนั่นมีเจ็ดตัวแปดตัวตัวนี้ยังตายตัว
ตัวเห็นหานอยู่ที่สนามอ่ะของพ่อวัดน่ะ
น้ำมดนี่
เออนั่น
ถนนท่านอ่ะ
ตัวผู้แล้วมีตัวแม่หน้าบ้านลูกมันสามตัวสองสามชุดนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยม <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย โห
ร้านกาแฟครับ
ร้านกาแฟครับ
ร้านกาแฟนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับยาย
นี่ไงสทมนุษย์
เอ้าสทมานพ
มาเมื่อไหร่ก็ มาเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่างไปรับ
<laughs> ใครไหมคราวที่แล้วมาก็ไม่ไปรับ
ใช่ใช่
<laughs> อยากมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว
มามาเมื่อไหร่กับ เจอ
รายละเอียดเยอะ
<laughs>
เจอทำงานเฮ้ยวันนั้น
เออ
วันนั้นมานี่รู้สึกว่าผมไปไหนนี่
วันนี้มาก็วันนี้เจอละ เออท่านผู้นำชุมชนโอ้เขาล้างเดี๋ยวนะ
เมียไม่ให้ไป
นี่ยายยายเขาเลี้ยงเออล้างกาแฟ คือตากก่อนไม่ค่อยล้างหรือว่า
ล้างครับ
ล้างก่อนค่อยตาก
เราเก็บเป็นเม็ดแดงอย่างในกระสอบอะ
เก็บเป็นเม็ดแดงๆแล้วก็
เก็บเป็นแดงแล้วก็มาสีเป็นไอ้อย่างนี้แล้วก็หมักไว้สักคืนให้มัน ให้มันล้างง่ายๆแล้วเราก็ไปล้าง พอล้างแล้วเราก็ต้องมา มามาคัด มาคัดพวกเม็ด
เออเอาเม็ดเอาเม็ดแดงแดงๆมาที่เก็บมาเสร็จแล้วก็เอามา
เอามาสีเป็นเป็นอย่างเงี้ย
มาสีก่อนคือสีก่อนที่มันจะเออหมายถึงว่าตากก่อนใช่ไหม
ต้องสีแล้วค่อยไปตาก
สีก่อนแล้วค่อยตากสีให้มันไอ้เปลือกออกใช่ไหม
ตาก ใช่ใช่ตากนี่เป็นกระบวนการสุดท้ายละ
อ๋อ
ตากแล้วก็พร้อมขาย
ตากแล้วก็พร้อมขาย
ใช่
ตากไอ้สี
เนี่ยถ้าตากแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่ที่ ไอ้ที่
เป็น
นี่เขา
ขาวๆอ่ะเขาเรียกว่า
เป็นแบบไหนนะ
กาแฟกะลาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
กาแฟกะลานี่เนี่ย
กะลาครับ อันนี้อันนี้คือ
อ๋ออันนี้ตากแล้วใช่ไหม
อันนี้คือเราล้างเสร็จแล้วเราอะไรเสร็จแล้ว
ล้างเสร็จแล้วก็ตาก
ตากให้มันแห้ง
กี่วันน่ะ
ถ้าแดดดีก็วันอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งโอ้ต้องเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ต้องเป็นอาทิตย์
นี่แดดดีเป็นอาทิตย์เลย
แต่อย่างนี้คือ ที่มันตายคำคาต้นหรืออะไรเงี้ย เราก็รูดมาทำเป็น
อ๋อ
เนี่ยตากให้แห้งแล้วก็เขาไปสีสีรอบเดียวข้างในแล้วก็
อ๋อที่ที่อ๋อถ้าถ้าถ้ากรณีที่ว่ามันแห้งคาต้นแล้วก็มา
ใช่
ตากแบบนี้แล้วค่อยสีอีกรอบหนึ่ง
สีเป็นอ่า สีเป็นสารเลยรอบเนี้ยสีเป็นสารแล้วเขาไปคั่วเลย
อ๋อ อ๋อสีแล้วสีเป็นสารแล้วก็คั่วเลยถ้ามันแห้งคาต้นนะนะ
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นแห้งแบบนี้นะ
ไอ้ไอ้พวกนี้เขาจะไปขายพวก ทำกาแฟดำพวกโอเลี้ยงอ่ะ
อ๋อพวกนี้นะทำกาแฟดำ
ใช่ใช่แต่อย่างเงี้ยพวก
มันก็มันก็ต้องคัดเกรดอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่อย่างเงี้ยอย่างนี้จะไปทำพวกกาแฟมี มีแบรนด์ไงมี
อ๋อจะทำแบบนี้ต้องต้องทำกาแฟที่มีบรงมีแบรนด์
ไปส่งตาม ใช่ที่มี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 คุณภาพมีมี
โอ้โหที่คุณภาพดีกว่า
ใช่
อืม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 
เนี่ยกาแฟ
โอ้หนูยายยายยังทำงานอยู่เนี่ยสุขภาพดีมากเลย อายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้โหเจ็ดสิบนี่ใช่ไหมผผบทบอยู่นี่ใช่ไหม พอจะนั่งหันหลังอยู่
พอทบเสื้อสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียกว่าผู้บังคับเกม
ผู้บังคับแขน ยังก็ผู้บังคับยังก็
ผู้บังคับเกม
ผู้บังคับแขน เนี่ย ท่านผู้นำจะว่างหรือไม่ว่างก็ต้องอยู่ที่แบบพอเอ่อคนเนี้ย
อ่า
อยู่ที่ผู้ทำผู้ทำแกน
ผบทบอยู่ผู้บังคับเกม
<laughs> โอ้ดีใจมากเลยมันได้มาเจอตัวจริงแล้ว
นี่เจอตัวจริงได้ไหม
เออเจอตัวจริงแต่เออ
โทรมาเมื่อไหร่ก็
เมื่อก่อนมา
ผู้บังคับ
นอกจากลิ้นจี่ก็คือลำคือก็คือกาแฟนี่เนาะ
ตอนเนี้ย ตอนนี้บางปลอนี่คือ เดี๋ยวนี้เป็นเอากาแฟมาเป็นหลักละ
เอาเหรอ
ใช่ถ้าอย่าง สองสามปีก่อนในช่วงก่อนเนี่ยจะ ลิ้นจี่เป็นหลัก
อ๋อ
ตอนนี้ลิ้นจี่มันสภาพอากาศมันไม่
มันไม่เอื้อเลยเนาะ
ไม่ไม่เอื้อลิ้นจี่ไม่ออก
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันมันมัน
ลิ้นจี่ไม่ออก
อืม
ก็เลยก็เลยต้อง ต้องเอาละ
ลิ้นจี่เริ่มจะบ้าคลั่งแล้ว
อ่าต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยครับผม
อืมตอนนี้เอาต้นลิ้นจี่ไปปล่อยข้างแล้ว
<laughs> ฮะ
ตอนนี้เอาลิ้นจี่ปล่อยข้างแล้ว
<laughs> โอเค
ข้างราคาดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็มาจบกันตรงร้านกาแฟกาแฟกันนี่แหละแล้วโอกาสหน้าก็จะ มาอัปเดตใหม่ จะพยายามโปรโมท <laughs>
ฝากโปรโมทกาแฟป
โอ้คิดดูแล้วกันกาแฟที่แบบ กินอยู่ตรงเขาเรียกดื่มกาแฟตรงนี้แล้วก็ดูชาวบ้านเขาผลิตกาแฟตรงนี้ด้วยเนี่ย
อืม เนี่ยเดี๋ยวนี้วันนั้นว่าคุยกับพอ
นะ
ศูนย์คุยกับไอ้อะไรนะ
อ่า
ไอ้พอที่พัฒนาสังคมนะแต่ว่านะปีปีอย่างนั้นปี
อืม
ปีแสงเดือนเลยนะ
เดือน
อ่า
ตอนแรกอู้กันว่า
เจอกันเจอกัน
มีงบประมาณในอย่างนี้ก็
คราวหน้าเนาะยายเนาะ
อบรมอ่อน
เจอกันคราวหน้าเนาะครับผมมาอัปเดตคราวหน้าเจอกันใหม่ครับผม
มีปีห้าโล เพิ่นปลูกกาแฟได้อยู่ในห้องนะ
เดี๋ยวเมื่อก่อนมาแล้ว
ฮะ
แล้วเสาร์ที่เพิ่นอยู่อยู่
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ศาลาก็ได้สามแยกก็ได้